สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ พบกับผมในช่อง Nubla Collector ที วี อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปเป็นคลิปสอน custom Lego Dinosaur นะครับ ซึ่งตัวที่ผมจะมา custom ก็คือ Baryonyx จาก Fallen Kingdom กับ Allosaurus ครับ โดยใช้ Baryonyx ของ Legend of Isla Nublar กับตัว Indoraptor จาก Fallen Kingdom นะครับ ผมก็จะใช้มือของ T-Rex สำหรับมือของ Allosaurus ที่ผมจะทำนะครับ แต่มันยังมีจุดที่มันแบบควรที่จะเอาออกครับ ก็คือเล็บตะขอตรงนี้ครับ แล้วก็ขนบนหลังครับ โดยตัว Baryonyx นี้ก็ต้องเอาเล็บออกเหมือนกันครับ แล้วก็เอาหนามตรงข้อศอกออก แล้วก็เล็บที่สี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็หางมันยาวเกินไป ผมก็เขียน mark ไว้แล้วนะครับ ว่าควรตัดตรงไหนออกครับ คือตรงนี้กับตรงนี้ครับ ระหว่างกลางเนี่ย ซึ่งสิ่งที่ผมจะใช้ขัดขนบนหัว Indoraptor ก็คือกระดาษทรายครับหนึ่งแผ่น อ่า เดี๋ยวผมจะขอตัดก่อนนะครับ แล้วก็ขัดออกมาเลยโอเคครับ ตอนนี้ผมก็ตัดส่วนเกินออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้กระดาษทรายขัดตรงขนบนหัวออกครับ ก็จะถึงจะไม่เนียนมาก แต่ก็ถือว่ามองเนียนๆได้อยู่ครับ นี่ มันจะเรียบๆตรงนี้นะครับ นิดหนึ่ง ถ้าทาสีทับเดี๋ยวมันก็หายไปเองครับ ไอ้พวกรอยสีขาวๆพวกนี้ โอเคครับ ต่อไปผมก็จะใช้เลื่อยนะครับ ตัดส่วนเกินทั้งหมดที่ผมไม่ต้องการครับ อย่างเล็บตะขอตรงนี้นะครับแล้วก็สำหรับการทำ Baryonyx ก็ตัดเล็บตะขอไหล่ตรงข้อศอก แล้วก็ไม่ใช่ไหล่ตรงข้อศอกไอ้สัส ไอ้ตรงหนามตรงข้อศอกกับอะไรนะ เล็บที่สี่อะครับ ก็จะตัดออกไปเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ตัดส่วนเกินออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ดัดแปลงพวกทรงใหม่เล็กน้อยนะครับ อ่า มาดูกันที่ Indoraptor ที่ผมแก้ไปก่อนครับ Indoraptor ผมก็ใช้กระดาษทรายขัดตรงนี้ครับ ขัดตรงขนบนหัวให้มันค่อนข้างเรียบนะครับ แต่ก็ไม่เรียบมากหรอก เพราะว่าผมขี้เกียจทำได้แค่นี้แหละ โอเค มือก็ใช้มือทีเล็กครับ แล้วก็ขาตรงนี้ผมก็เท้าตรงเท้าผมตัดเล็บตะขอออกไปครับ ที่เป็นเล็บของแรปเตอร์ผมตัดออกไปเลย ให้มันเรียบๆอย่างนี้ เดี๋ยวผมรอซื้ออีพ็อกซี่มาชโลมตรงเล็บใหม่ครับ เล็บให้มันแบบขนานกับพื้นครับ แล้วก็ทำงอนอะไรอย่างนี้ด้วยครับ แล้วก็บาริโอนิกซ์ ผมดัดแปลงไปหลายส่วนเลยครับ โอเค ส่วนหางครับ ส่วนหางผมก็ตัดให้มันสั้นลงครับ เพราะว่ามันหางยาวเกินไปครับ หางยาวเกินไปทำให้ยาวกว่า T-Rex ครับ ผมเลยตัดให้เหลือแค่นี้ครับ เนี่ยครับ สั้นแล้ว แล้วก็ตรงเท้าผมก็ตัด เล็บตะขอออกไปครับ ให้เป็นเรียบๆอย่างนี้ครับ แล้วก็รอซื้ออีพ็อกซี่มาทำเล็บใหม่ให้มันขนานกับพื้นอย่างนี้ครับ แล้วก็ตรงนิ้วมือครับ แล้วก็ตรงข้อศอกครับ ข้อศอกผม ตัดตรง ขนรักแร้ออกไปครับ ไม่ใช่ขนรักแร้ ขนข้อศอกขอโทษ ขนข้อศอก ผมก็ตัดออกไปแล้วนะครับ ใช้กระดาษทรายกับเลื่อยครับ นี่ ส่วนอันนี้ผมก็ใช้เลื่อยเหมือนกันครับ ใช้เลื่อยตัดแล้วก็ใช้กาวติดให้มันเป็นทรงเหมือนกับเล็บตะขอครับ เล็บตะขอบนมือครับ เพราะว่า Baryonyx หมายความว่ากรงเล็บอันใหญ่โตนะครับ ไม่ พอนี้แหละครับ ผมถึงต้องทำเล็บให้มันแบบโก่งออกมาอย่างนี้หน่อยนะ ก็ยังหมุนมือได้เหมือนเดิมครับ นี่ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปคือการใช้อีพ็อกซี่ปั้นส่วนที่ต้องการครับ โอเคครับ ข้ามขั้นตอนไปเลยนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการปั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ผมใช้ปั้นก็คือ Epoxy Putty นะครับ ซึ่งอันนี้ผมซื้อมาใน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย แพ็คละหนึ่งร้อยสามสิบ บาทครับ ถ้าจำไม่ผิด ก็ จะใช้ Epoxy หรือว่าดินญี่ปุ่น หรือว่าดิน ดินไทยก็ได้นะครับ ตามชอบเลย แต่ผมแนะนำเป็น Epoxy ดีกว่าครับ ปั้นเราได้ทรงไม่หักด้วยครับ โอเค ซึ่ง Epoxy นะครับ มันจะมีหลายยี่ห้อครับ แล้วแต่คนจะชอบเลยครับว่าจะใช้ยี่ห้อไหน ซึ่งแต่ละยี่ห้อมันจะให้ผสมกันนะครับ มันจะมีสองแท่งครับ แท่ง A กับ B ฮะ Harder กับ Resin คือต้องเอามาผสมกันนะครับ แล้วต้องผสมในปริมาณที่เท่ากันด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ โอเคครับ ผมก็จะแบ่ง ทั้งสองมาให้ขนาดมันเท่ากันนะครับ ต้องขนาดเท่ากันนะครับ แล้วก็ก็เอามาผสมกันครับ มันจะได้แบบเวลาปั้นแล้วพอมันแข็งตัวปุ๊บมันจะได้ มันให้ทรงอยู่ทรงให้เรานะครับ แล้วก็จะให้ความแข็งแบบไม่หักด้วยนะครับ ถ้าผสมในปริมาณที่เท่ากัน ก็ผสมไปเรื่อยๆครับ ผสมนานๆครับ ประมาณสามสิบวิครับ ผสมไปเรื่อยๆ โอเคครับ ก็ผมก็จะผสมไปอย่างนี้นะครับ โอเค พอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ ก็บีบ บีบให้มันเข้าด้วยกันครับ ให้มันเข้ากันมากที่สุดครับ อ่า ก็จะได้มาหนึ่งก้อนแล้วนะครับ ต่อไปครับ ก็จะปั้นในส่วนที่เราต้องการเลยนะครับ อย่างเช่นผมจะปั้นเล็บ ผมก็จะปั้นตามที่ผม ต้องการเลยนะครับ แล้วก็หงอนของเจ้าอัลโลซอรัสครับ โอเค มาดูวิธีการปั้นของผมเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมปั้นไปประมาณเกือบชั่วโมงนะครับ กว่าจะได้ทรงก็ตั้งนานเลยนะครับ เพราะว่าอีพ็อกซี่มัน มันคอยจะแข็งตัวครับ ผมต้องรีบปั้นให้มันเร็วที่สุดครับ เลยทำให้จัดทรงยากนิดหน่อยครับ ทรงให้จัดทรงให้มันแบบ ไม่เป๊ะไม่เป๋ไม่เบี้ยวครับ ประมาณนี้ฮะ ผมก็ปั้นตรงเล็บเท้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ อีพ็อกซี่ตรงช่องโหว่ที่ผมแงะ เล็บขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ ของ Baryonyx นะครับ ของ Baryonyx ผมก็ไม่ได้ใส่อะไรเยอะแยะครับ แต่ของอัลโลจะเยอะกว่าครับ ของอัลโลผมใช้ Indoraptor ทำแล้วก็เอา อีพ็อกซี่มาทำเป็นงอนตรงนี้นะครับ งอนทั้งสองข้างเลย ตรง งอนนะครับ เมื่อยังไม่ลงสีมันดูแปลกๆนะครับ แต่มันจะดีขึ้นเมื่อลงสีแล้วครับ เชื่อผม แล้วก็ตรงเล็บตรงนี้ครับ ผมก็ทำให้เป็นสามนิ้วนะครับ เพราะว่า เล็บทีเล็กมันมีแค่สองครับ แต่อารมณ์มันมีสามผมเลยผมเลยต้องเติมเล็บด้วยอีพ็อกซี่นะครับ ให้มันเป็นสามนิ้วนะครับ ประมาณนี้ ตรงเท้าก็ทำเหมือนกับบาริโอนิกครับ นี่ ยังขยับได้ปกติ โอเค ก็ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งไว้สักหนึ่งคืนครับ เดี๋ยวตื่นมาผมจะลงสีเลยนะครับ ไป โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงครึ่งครับ ก็เจ้า Epoxy Putty ที่ผมปั้นไว้ก็แข็งได้ที่แล้วนะครับเนี่ย แข็งได้ที่แล้วครับ ก็ต่อไปก็คือการลงสีนะครับ ซึ่งสีที่ผมจะใช้ก็คือสีอะคริลิกยี่ห้อซากุระครับ แต่กล่องมันยับเยินไปแล้วนะครับ โอ้โห ยับเยินมากเลยเนี่ย เพราะว่าผมดันเอาสีมาวางมาเทไว้ข้างบนนี้เพื่อทาเนี่ย ผมไม่มีกระดานไง เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สิบสอง สีนะครับ แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งแก้ว สำหรับ ล้างพู่กันนะครับ แล้วก็ผมจะมีกระดาษแข็งไว้รองสีนะครับ โอเคครับ ผมจะขอข้ามขั้นตอนการลงสีไปนะครับ มาดูผลงานตอนเสร็จแล้วนะครับ ไป เออ ผมลืมบอกไปนะครับ การเลือกใช้สีอะคริลิกมาทาครับ ควรเลือกสีที่คุณภาพดีครับ อย่าเลือกสีที่คุณภาพต่ำๆมาทานะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ติดผิวนะครับ แล้วก็สีลอกง่ายด้วย อย่างยี่ห้อ B ครับ ยี่ห้อ B เป็นสีที่ค่อนข้างด้าน แล้วก็ไม่เกาะผิวครับ ไม่ สีไม่แน่น แต่ผมแนะนำยี่ห้อซากุระครับ ผมว่าเป็นสีที่ดีที่สุดในท้องตลาดแล้วนะครับ ก็แล้วแต่คนจะเลือกซื้อครับ แต่ผมแนะนำว่าอย่าเลือกยี่ห้อ B นะครับ ยี่ห้อ B มันคุณภาพไม่ค่อยดี ก็ ตอนนี้ผมขอตัวไปลงสีก่อนนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมลงสีไปราวๆสองชั่วโมงครึ่งครับ ก็ผลงานก็ออกมาประมาณนี้นะครับ Baryonyx ก็สีเหมือนกับเจ้า Chaos ใน Camp Cretaceous หรือว่า Baryonyx ใน Fallen Kingdom นั่นแหละครับ มีลาย สีเหมือนเพชรๆแบบอยู่ ขอบตาแล้วก็ปลายปากครับ ลูกตาผมใช้ลูกตาเดิมจากไอตัวเก่านะครับ โอเค แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ แล้วก็ข้างบนจะเป็นลายสีดำเหมือนจระเข้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ส่วน Allosaurus ผมก็ลงสีตามในการ์ตูน Lego Jurassic World Legend of Isla Nublar เหมือนเดิมนะครับ ไอ้ถ้าสงสัยว่าทำไมผมทำซ้ำอีกครับ เพราะว่าไอ้ตัวเก่าผมขายไปแล้วครับ ผมเลยทำตัวใหม่ขึ้นมาครับ เนี่ยครับ ก็ต่อไปก็คือการพ่นสเปรย์นะครับ สเปรย์แลกเกอร์เงานะครับ เดี๋ยวผมหยิบมาให้ดูก่อน เนี่ยครับ สเปรย์ที่ผมจะใช้ครับ เป็นแลกเกอร์สำหรับพ่นรถนะครับ ซึ่งมันเป็นแลกเกอร์ชนิดเงาครับ พ่นกับรถแล้วสีมันจะเงาครับ ก็ใช้กับเลโก้ก็ได้ครับ เพราะว่าเลโก้เวลา สัมผัสผิวมันก็เงาเงาเหมือนกันแหละครับ อันนี้ผมซื้อมากระปุกละแปดสิบบาทนะครับ ตามร้านช่างอุปกรณ์ช่างทั่วไปครับ โอเคครับ ผมขอตัวไปพ่นก่อนนะครับ นี่ก็คือผลลัพธ์สุดท้ายหลังผมพ่นแลกเกอร์เคลือบสีเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ก็จะมันมันวาวๆหน่อยนะครับ เนี่ย การพ่นแลกเกอร์ทำให้สีที่ผมทาไปมันไม่ลอกนะครับ ขูดไม่ออกครับ มันจะรวมไปเป็นกับเนื้อผิวเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คือบาริโอนิกซ์กับ อัลโลซอรัสที่ผมทำไปด้วย อันนี้เป็นบาริโอนิกที่มีเล็บตะขอมากับแรปเตอร์ แล้วก็มีสี่นิ้วนะครับ แล้วก็ไออัลโลซอรัสตัวนี้ผมทำจากอีโดแรปเตอร์ อย่างที่ทุกคนเห็นตอนต้นคลิปนะครับ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้มา ก็ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปสอน custom นะครับ ถ้าใครสนใจที่จะทำครับ ก็ไปทำกันได้นะครับ ขั้นตอนไม่ค่อยยากครับ แต่ต้องมีงบซื้อวัตถุดิบหน่อยนะครับ แล้วก็ต้องมีฝีมือในการปั้นให้ได้ทรงนะครับ ก็ใครที่อยากทำก็แนะนำให้ไปทำกันได้นะครับ สนุกสนุกด้วยแล้วก็ภูมิใจกับผลงานที่ได้มา เราทำเองแล้วก็มีความสุขเล็กๆกับผลงานที่เราได้ทำนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ